สวัสดีนะครับ เอฟ ซี มาอยู่ที่ร้านตัดผมนะพี่น้องเลย นะครับโอ้ โอ้โห โอ้โหยังยังกับฟอร์มูล่าวันนะ เอฟ ซี ได้ยินแต่เสียง วิวไป โน่นแป๊บเดียวภายในไม่ไม่ถึงสองวิ ห่างไปประมาณสิบโลแล้ว เอฟ ซี โอ้เร็วจริงๆน่าจะมีรุ่นที่ เร็วกว่าเสียงนะ เอฟ ซี วิวไปทีเดียวร้อยโลเลยนะ อ่ะผมก็มาตัดผมนะ เอฟ ซี นะสภาพ ทรงผมตอนนี้ แล้วก็ รอดูหลังจากตัดผมเสร็จนะท่านผู้ชม ดูดีแค่ไหน ตอนนี้ก็รอคิวอยู่นะ เอฟ ซี รอคิวตัดผมอยู่ นะเพื่อนก็มีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่ง นะครับร้านเดิมนะ เอฟ ซี ไม่รับจองคิวนะครับบาซานพี่น้อง นะไม่ไม่รับจองคิวเลย เอฟ ซี นะ นี่นะ เอฟ ซี เพื่อนก็กำลังตัดผมอยู่ ตัดผมให้ มีคิวอยู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปตัดผมนะ เอฟ ซี รอสักครู่นะฮะ รอสักพักเนาะ ก็เป็นร้านเดิมนะ เอฟ ซี ร้านอยู่ตรงหน้าโรงเรียนอำเภอกุสุมานนะฮะ โรงเรียนมัธยมประถม มัธยมเนาะ นะครับ โอเคเดี๋ยวรอดูตอนที่ผม นะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง โอ้ผมงอกเยอะอยู่นะ เอฟ ซี คือพอดีว่าวันนี้จะไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่นะท่านผู้ชม จะไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่แล้วก็เลยจำเป็นต้อง ตัดผมให้มันดูดีหน่อย แล้วก็ทำพาสปอร์ตเนาะ จะไปตัดผมถ่ายบัตรประชาชนแล้วก็ทำพาสปอร์ตนะฮะแล้วก็เตรียมตัวไป ลาว นะครับผมก็ฝากคลิปไว้ตอนนี้นะเดี๋ยวรอดูว่าจะดูดีแค่ไหนสวัสดีครับ